เขารู้สึกว่าทุกอารมณ์ของเขาของเราทุกความรู้สึกของเรา มันสำคัญสำหรับเขา เขาจะห่วงใยความรู้สึกเรา หรือแม้กระทั่งบางทีโกรธกันอะ โกรธกันงอนกันอะกลับบ้านก็ยังโทรหาว่า หายโกรธยังอะไรเงี้ยมันจะเป็นเพราะเขาห่วง และเขาแคร์เรามากพอ อันนี้คือ 7 boundary นะคะ ในความสัมพันธ์แกเวลาที่ฉันพูดว่าให้เรามีขอบเขต ให้เรามี boundary มันแปลว่าอะไร มันแปลว่า เราจะต้อง กล้าที่จะสร้างมาตรฐานให้กับความสัมพันธ์ของตัวเอง บอกก่อนว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรคือมาตรฐานของเรา เริ่มต้นที่แกต้องนั่งลงเขียนก่อนว่าความรักความสัมพันธ์ที่แกอยากได้ในชีวิตเนี่ยมันคือความรักแบบไหนเวลาแกมีแฟนอ่ะแกอยากให้แฟนปฏิบัติกับแกแบบไหนแกอยากให้แฟนแสดงความรักแกแบบไหนแกอยากได้ความสัมพันธ์แบบไหนกันแน่อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องถามด้วยว่าไอ้คนที่ฉันอยากให้เข้ามาในชีวิตคนที่จะมาเป็นแฟนฉันเป็นรักแห่งชีวิตของฉันเขาจะมีลักษณะแบบไหนจริงๆมันต้องวางตั้งแต่ลักษณะภายนอกลักษณะภายในทัศนคติความคิดความเชื่อของเขาเป็นยังไงการปฏิบัติของเขากับเราเป็นยังไง พอเรามีมาตรฐานแบบนี้มันจะทำให้เราค่อนข้างที่จะเลือกคนที่เข้ามาในชีวิตของเราบางทีเนี่ยบอกว่าเอ๊ะทำไมโสดนานจังเลยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้มีใครเข้ามาแต่มันกลายเป็นว่าการที่เรามีใครสักคนเข้ามาแต่เขาไม่ตอบโจทย์เราหรือว่าเขาไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานที่เรามีมันจะกลายเป็นว่า I don't care ค่ะไม่เป็นไรค่ะฉันใช้มันจะกลายคนที่มีมาตรฐานส่วนใหญ่จะเป็นถ้าไม่ได้ความสัมพันธ์ในแบบที่ฉันอยากได้ฉันอยู่เป็นโสดก็ได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพราะว่า เราสามารถใช้ชีวิตของเราได้ โดยปกติไม่ได้เดือดร้อนมันจะมีทั้งหมด7 boundary ที่7ขอบเขตที่เรามันจะทำให้เราไม่ลงไปคลุกอยู่กับความสัมพันธ์ที่มัน bare minimum ก็คือความสัมพันธ์ที่เขาแทบจะไม่พยายามอะไรเลยอะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่แล้วเราหลายคนเคยสังเกตไหมทำไมฉันถึงไปเจอความรักที่เขาแทบจะไม่ทำอะไรเลยค่ะหรือว่าฉันไล่ตามเขาอย่างเดียวเลยค่ะอะไรเงี้ยสำหรับผู้หญิงนะคะคือผู้ชายแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยเราก็ไปลดแลกแจกแถมตัวเองให้กับเขาแล้วอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วก็มานั่ง โอดครวญว่าทำไมเขาถึงไม่เห็นใจฉันเลยทำไมเขาไม่รักฉันเลยทำไมเขาไม่เห็นค่าฉันเลยเราวิ่งไป ให้ในสิ่งที่เขาแทบจะไม่ได้ร้องขอด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นมันเป็นเพราะว่าสาเหตุหลักๆมันคือเพราะว่าเราเห็นค่าตัวเองน้อยเกินไปแล้วเรารักตัวเองน้อยเกินไปแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับมา work กับตัวเอง work กับ inner ของตัวเองอะ work กับคนข้างในอะมันจะทำให้เราสามารถ สร้างขอบเขตวางขอบเขตของตัวเองได้อย่างชัดเจนขึ้น7 boundary ที่ จะบอกนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้เธอสามารถรู้เลยว่าคนแบบไหนที่เราจะปัดออกถ้าความสัมพันธ์ลักษณะนี้มาแปลว่าไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับมันก็ได้ให้มันผ่านเข้ามาแล้วให้มันผ่านไปก็ได้สิ่งแรกก็คือ จงอย่ายอมรับความสัมพันธ์แบบ hot and cold hot and cold ก็คือเคยได้ยินเพลง Katy Perry ไหม you hot and you cold you yes and you no you in and you out เหมือนแบบ บางทีก็ดูรักรักกู บางทีก็ดูแบบไม่สนใจใยดีเลย บางทีก็แบบตอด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 บางทีก็หายไปในกลีบเมฆอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดว่า เรา ไม่ได้มีขอบเขตกับความสัมพันธ์ลักษณะเนี้ย คือเหมือนแบบ ถ้าแกไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์แบบนี้ตั้งแต่ต้นน่ะ แกต้องกล้าที่จะยืนหยัดเพื่อตัวเองว่า นี่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ฉันอยากได้ แกไม่ต้องให้ค่าเลยก็ได้ สมมติว่าเขาทำอย่างนั้นกับแกแล้วแกแบบ จริง ๆ ก็ชอบเขาเหมือนกัน แต่ว่า ไม่อยากได้ความสัมพันธ์แบบนี้ แกก็คือสิ่งที่เราต้องทำคือเราแค่ไม่ให้ค่าเขา เราแค่ไม่ไล่ตามเขา เขาอยากจะหายก็ปล่อยให้เขาหาย เขาอยากจะมาก็ปล่อยให้เขามา เขาอยากจะไปก็ปล่อยให้เขาไป แต่ ทุกการไปและการมาของเขาเราต้องไม่สะเทือน พอเราไม่สะเทือนคือเราก็จะไม่ให้ค่าเขา เราจะไม่ตื่นเต้นดีใจทุกครั้งที่เขามา มันจะกลายเป็นแบบว่า ไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันอ่ะ มันจะทำ คือเหมือนแบบไปใช้ชีวิตของเราโดยที่ไม่รอคอยเขาอะถ้าเขาเป็น hot and cold นะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มั่นใจว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา นั่นแปลว่าแกต้องยังไม่ settle ยังไม่ตกลงปรงใจที่จะเป็นอะไรกับเขา และถ้าเกิดแบบเขาแบบเออทำไมเธอไม่เห็นสนใจเราเลย ชัดเจนกับเขาไปเลยว่า นี่ไม่ใช่ลักษณะความสัมพันธ์ที่ฉันอยากได้ เพราะว่าเธอจะคุยกับเรา คือเหมือนเธออยากคุยกับเขาแค่ตอนที่มันแบบเธอสะดวกหรือเธอบางทีเธอก็รักรักเรา แล้วบางทีเธอก็ไม่เห็นรักเรา แล้วไม่เรารู้สึกว่า เราไม่จำเป็นต้องให้ค่าอะไรกับอะไรแบบนี้ อธิบายได้ หรือจะเงียบหายไปเลยก็ได้ ไม่ได้มีความสำคัญถึงขนาดจะต้องไปอธิบายให้เขาฟังว่าทำไมเราถึงไม่ได้ให้ค่าเขา ถ้าแกมีความสัมพันธ์ที่ผุบผุบโผล่โผล่ผุบผุบโผล่โผล่ไม่ค่อยสื่อสาร บางทีก็ไม่ค่อยสื่อสาร ไม่ค่อยบอก แล้วอยู่ดีๆก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็บอกว่าตัวเองยุ่งแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัย เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ ขาดการสื่อสารที่ชัดเจน เราไม่ได้เป็น priority ของสำหรับเขาอะนึกออกปะเวลาที่ผู้ชาย เขาต้องการเราจริงๆ เขาแทบจะไม่ให้เรา question อะไรเลย มันจะกลายเป็นความรู้สึกที่เออมั่นคงปลอดภัย เพราะเขาทำทุกอย่างที่เขาทำให้เรารู้สึกปลอดภัย คือเขาจะไม่ทำให้เราสงสัยว่า เอ๊ะ ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ เอ๊ะ ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน เอ๊ะ เขาจะโทรหาฉันไหม เพราะทุกอย่างเขาจะทำโดยเป็นอัตโนมัติ คือเขาจะ keep communicate เขาจะสื่อสารตลอดเวลา และสื่อสารเป็นประจำกับเรา และบางทีเมื่อไหร่ก็ตามที่อะไรที่เราสงสัยอ่ะ หรือบางทีอะไรก็ตามที่เราแบบอยากได้จากเขา มันจะมีการสื่อสาร หรือแม้กระทั่งการกระทำบางอย่างที่มันก่อให้เกิดความรู้สึกอะไรก็ตามอ่ะ เราจะสื่อสารกัน เธอทำให้เราโกรธนะ หรือว่าทำไมเธอไม่ทำเธอทำให้เราโกรธนะ มีอะไรหรือเปล่า อะไรเงี้ย คือมันจะมีการสื่อสารกันแบบชัดเจน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แบบโกรธหรือไม่พอใจแล้วหายไปเลยเงียบหายไปเลยอ่ะยังมีอีโก้อยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอไม่รู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์น่ะไม่รู้สึกวางใจในความสัมพันธ์นี้ได้ เกิดการระแวงสงสัยไม่ใช่แค่รู้สึกปลอดภัยในเรื่องแบบเขาจะ รักเราหรือไม่รักเรา มันอาจจะเป็นเขารักเราหรือเขาไม่รักเรา เขามีคนอื่นหรือไม่มีคนอื่น จริงๆบางครั้งมันอาจจะเกิดจากบาดแผลในใจของเรา แต่ถ้าเกิดว่าเขา รักเราจริงๆ มันจะไม่มีคำถาม เพราะว่าเขาจะทำให้เรารู้สึกปลอดภัย เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอรู้สึกไม่ปลอดภัย แปลว่านั่นคือขอบเขต ที่เธอไม่ควรละเลย แล้วเราควรจะ ให้ความสำคัญกับมัน เพราะมันจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เราอยากได้แน่นอน ข้อที่ 3การกระทำและคำพูดมักต้องไปในทิศทางเดียวกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่แกเจอความรักความสัมพันธ์ที่การกระทำและคำพูดของเขาไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน อย่างเช่น คิดถึงเธอมากเลย แต่ว่าหายไปเป็นอาทิตย์ อยากเจอเธอมากเลย แต่ไม่เคยพยายามที่จะมาหา ฉันคิดว่าเราจะต้องไปด้วยกันได้ แต่ไม่เคยทำอะไรให้มันเป็นการ action เมื่อไหร่ก็ตามที่ action ของเขาการกระทำของเขา ตรงกับคำพูดของเขา ฉันจะดูแลเธอ เขาดูแลเราจริงๆ ฉันจะปกป้องเธอ เขาปกป้องเธอจริงๆ ทุกอย่าง ฉันจะโทรหาเธอ เดี๋ยว 2 ทุ่มโทรหานะ 2 ทุ่มโทรหานะ มันอาจจะไม่ใช่ 2 ทุ่มเป๊ะโทรหา แต่สุดท้ายเขาจะโทรหา หรือมีคำมั่นสัญญาอะไรที่เขาบอกเขารับปากว่าเขาจะทำแล้วเขาทำ หรือต่อให้เขาทำไม่สำเร็จเขายังสื่อสาร แปลว่าแบบนั้นนะมันยังไปด้วยกันได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ข้อความบทการกระทำของเขาและคำพูดของเขามันสวนทางกัน แปลว่านั่นแกต้องหยุด ถ้า คนคนนั้นไม่ได้อยากรู้จักเราจริงๆ คือเหมือนแบบพี่อาจจะเป็นคนแบบหนึ่งเลย พี่อาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับผู้ชายที่ผิวเผินกับเรา ไม่ได้อยากรู้อะไรเกี่ยวกับชีวิตเราเลยบางทีอาจจะแค่แบบ ไม่แค่ถามแบบเธอสบายดีไหมวันนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยถามอะไรมันลึกซึ้งกว่านั้น ไม่เคยอยากจะทำความรู้จักกับตัวตนของเรามากไปกว่า อยากจะ hang out กับเรา อยากจะแค่รู้จักเราในระดับผิวเผินอะไรเงี้ยไม่ได้อยากรู้จักชีวิตทั้งหมดของเรา ไม่ได้อยากก้าวขามาในชีวิตของเรา พี่อาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคนเหล่านั้น มีนะหลายคนทักหลายคนคุยอะไรทุกวันเนี้ยแต่พอมันคุยกันแบบเธอทำอะไรเธออยู่ที่ไหนเธอสบายดีไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วมันไม่ได้ไปเชิงลึกกว่านั้น หรือว่ามันไม่ได้ชวนฉันคุยแบบซีเรียสแบบที่มันอยากรู้จักฉันอะฉันก็จะแบบไม่ค่อยให้ค่าไม่ตอดไม่ให้ความสำคัญด้วยซ้ำอาจจะเป็นเหมือนแบบก็ผ่านมาผ่านไปก็จบไม่ค่อย subtle แล้วก็ไม่ค่อยแบบ ไปเรียกร้องหรือไปไล่ตามเลยอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นถ้าเขาอยากรู้จักเราอะเดี๋ยวเขาจะ ถามไถ่แล้วมีหลายคนนะที่ถามพี่มาว่าเนี่ยค่ะคุยกับคนคนนึงอยู่แต่ว่าดูเหมือนแบบเขาไม่สนใจหนูเลยแล้วหนูก็รอคอยข้อความจากเขาตลอดเวลาหรือแบบบางหนูเขาไม่ชัดเจนกับเราเลยอะไรเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงสิ่งหนึ่งที่พี่อยากให้ลองทำก็คือว่าลองสังเกตวิธีการคุยกันดูว่าเราส่วนใหญ่แล้วว่ามันหนักขวาหรือมันหนักซ้ายถ้าเราคุยแล้วเขาไม่ถามตอบเราหรือว่าเขาไม่ถามเราต่ออย่างเช่นนะพี่ยกตัวอย่าง พี่ทักไปหาคนคนหนึ่งเธอสบายดีไหมเธอเป็นยังไงบ้าง1 2 3 4 5 6 9 10เขาตอบว่าเขาสบายดีแต่เขาไม่ถามตอบกลับมาว่าแล้วเธอเป็นไงบ้างชีวิตเธอเป็นยังไงบ้างพี่เลิกคุยนะพี่ไม่แล้วหรือต่อนะ จบไปแค่นั้นแปลว่าเขาไม่ได้อยากคุยกับเราดูแค่นั้นพอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแกคุยกับใครอยู่แล้วเขาไม่ได้ถามต่อหรือไม่ได้อื้อหืออื้อกับชีวิตแกแกไม่ต้องไปไล่ล่าเขาหรอกก็ปล่อยเขาไปซะ ข้อที่5นะคะก็คือคนที่ เราอยากให้เข้ามาเขาต้องทำให้เรารู้สึกสบายใจต้องทำให้เรารู้สึกปลอดภัยต้องทำให้เรารู้สึกว่า เขาแคร์เราเขาห่วงใยเราเขาห่วงความรู้สึกเราเราจะรู้ได้ยังไง เราจะรู้ได้ยังไง ส่วนใหญ่อะคนที่รักเราห่วงเราแคร์ความรู้สึกเราเขาจะไม่กระทำการใดๆที่ทำร้ายหัวใจเราหรือเป็นการที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี เพราะฉะนั้นมันจะกลับไปเป็นข้อ1ข้อ2ข้อ3เลยที่ ถ้าเขา รู้สึกอะไรสักอย่างหรือว่าเขาทำอะไรสักอย่าง ที่เขารู้แล้วว่ามันจะทำให้เรารู้สึกไม่ดีเขาจะไม่ทำรวมไปถึงแม้ว่าเวลาที่เราน้อยอกน้อยใจเสียใจรู้สึกไม่พอใจเขาจะ ยังแคร์เราและยัง อธิบายหรือยังทำอะไรก็ตามที่ทำให้เราเชื่อมั่นในตัวเขาอีกครั้งหนึ่ง มันมีคำพูดนี้เวลาที่ผู้หญิงงี่เง่าสิ่งที่ผู้ชายทำคือเข้ามากอดไม่ใช่ทะเลาะ เพราะเวลาผู้หญิงงี่เง่าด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 ่าสิ่งที่เธอต้องการแค่เธอยังรักฉันอยู่หรือเปล่าเธอยังห่วงใยฉันอยู่หรือเปล่าแล้วถ้าผู้ชายเข้ามากอดเรื่องจบเลยซึ่งอันเนี้ยพี่สังเกตจากแฟนเก่าพี่คนก่อนๆอย่างเงี้ยเวลาที่เราทะเลาะกันแล้วพี่ส่วนใหญ่พี่อาจจะทะเลาะเรื่องงี่เง่าอ่ะเป็นเรื่องที่เราอ่ะเอาแต่ใจอะไรเงี้ยมันก็จะทะเลาะกันแล้วเขาก็จะเหมือนแบบมาง้อมากอดมาอะไรเงี้ยแล้วมันก็หายของมันเอง เพราะเขาไม่ได้ อิกนอไม่ได้รู้สึกแบบ รังเกียจ หรือไม่ได้รู้สึกว่ามันไร้สาระ เขารู้สึกว่าทุกอารมณ์ของเขาของเราทุกความรู้สึกของเรามันสำคัญสำหรับเขาเขาจะห่วงใยความรู้สึกเราหรือแม้กระทั่งบางทีโกรธกันอะ โกรธกันงอนกันอะกลับบ้านก็ยังโทรหาว่า หายโกรธยังอะไรเงี้ยมันจะเป็นเพราะเขาห่วง และเขาแคร์เรามากพอ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ มันน้อย เธอยังไม่รู้สึกว่าเธอปลอดภัยในความสัมพันธ์เธอยังรู้สึกว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเธอขนาดนั้นเขา ไม่มองว่ามันเป็นไร้สาระมองว่าเรื่องความรู้สึกเธอมันไร้สาระมองว่าเธอเป็นคนเซนซิทีฟเกินไปหาว่าเธองี่เง่าอะไรเงี้ย คนที่รักกันจะแคร์กันและคนที่รักกันจะห่วงความรู้สึกกัน อันนี้ก็ต้องเลือกแล้วว่าเธอจะเอายังไงกับความสัมพันธ์บางทีเรารักเขามากๆแหละไม่กล้าเดินออกเพราะว่ารักเขามากๆเดินออกไม่ได้แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอรักตัวเองมากๆเธอจะเดินออกมาได้ทุกอย่างเลยทุกคนเวลาที่มีคนมาถามพี่ว่าทำยังไงดีคะหนูแบบหนูไม่รู้หนูจะทำยังไงอะพี่จะบอกเลยว่าทุกๆปัญหามันจะจบตรงที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักตัวเองมากๆมากกว่าเขา เราจะเลือกตัวเองได้เราจะเดินออกจากทุกสถานการณ์ทุก situation ในชีวิตเราได้ มีทริคอย่างนี้บางทีคนบอกว่ารักตัวเองมากๆมันจะทำให้เราแทบจะไม่เห็นหัวคนอื่นจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักตัวเอง มากๆในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ชู้สาว เราต้องรักตัวเองมากๆคืออะไรก็ตามที่เรารู้สึกแย่ อะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึก ไม่มีค่าไร้ค่าเราต้องรักตัวเองให้มากๆแต่ในเรื่องของสังคม เราต้องรักตัวเองแล้วเราต้องรักผู้คนด้วย แยกให้ออกนะคะแยกให้ออก ข้อที่6ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีปัญหามันต้องหาทางแก้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ปัญหาการเงินปัญหาครอบครัวปัญหาอะไรก็แล้วแต่เขาต้องแบบไม่ผลักให้เราแก้อยู่คนเดียว เราต้องพร้อมจับมือกันเพราะชีวิตคู่มันคือการจับมือกันเดินไปข้างหน้าด้วยกันอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นระหว่างทางมันต้องร่วมแรงร่วมใจกันในการแก้ปัญหามันจะไม่ใช่เป็นแบบเธอแก้ไปแล้วกันสมมติว่าเข้ากับที่บ้านไม่ได้ผู้หญิงเข้ากับบ้านแม่ผู้ชายไม่ได้มันต้องหาทางออกด้วยกันมันจะไม่ใช่แบบก็แล้วแต่เธอ ก็แล้วแต่เธอก็มันเป็นอย่างเงี้ยนั่นก็แม่นี่ก็เมียทำอะไรไม่ได้แต่มันต้องหันมาหาการตรงกันว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้ชีวิตเราไปรอดเพราะสุดท้ายมันจะไปไม่รอดถ้ามันเกิดเหตุการณ์นั้น ในทุกๆปัญหาเพราะฉะนั้นในทุกๆปัญหาอันนี้คือเป็นแค่เคสตัวอย่างแต่จริงๆแล้วในทุกๆปัญหามันต้องหาทางแก้ร่วมกันข้อที่7ข้อสุดท้ายนะคะก็คือรู้ว่าเมื่อไหร่ควรอยู่และเมื่อไหร่ควรไป รู้ว่าเมื่อไหร่ควรอยู่และเมื่อไหร่ควรไปคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่า เขาข้ามเส้นเขาไม่เห็นค่าเราไร้ค่าหรือ เขาละเลยเราอะไรก็ตามที่เรารู้สึกแย่ อะไรก็ตามที่เรารู้สึกแย่ จงพร้อมจงเป็นคนที่พร้อมจะเดินออกจากความสัมพันธ์นั้นเสมอจงกล้าที่จะเลือกตัวเองพี่ว่านี่ก็อาจจะเป็นแบบ ทริคในการเลือกความสัมพันธ์เพราะนี่เป็นทริคในการเลือกความสัมพันธ์ของพี่มันอาจจะเป็นแบบถ้าอย่างนั้นก็อยู่คนเดียวจริง ถ้าไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการจงอยู่คนเดียวเพราะ ถ้าอยู่คนเดียวแล้วชีวิตก็มีความสุขดีแล้วเราจะมีคนอื่นเข้ามาทำให้ชีวิตเราแย่ลงทำไมมันจะต้องดีกว่าเดิมหรือมันจะต้อง level up ไม่ใช่ต่ำลงเขาจะต้องมาเพื่อ เดินไปด้วยกันหรือดึงเราขึ้นไม่ใช่ดึงเราต่ำลงลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองดูนะคะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนสวัสดีค่ะ